สามสิ่งที่คนเริ่มยิงแอดมายย่านที่สุดเลยวันนี้ตุกตาสิมาบอกและให้เจ้าคลายกังวลเรื่องนี้ไปได้ซะหนึ่งเลยที่คนย่านที่สุดก็คือย่านหน้าต่างย่านแพลตฟอร์ม Facebook เบิงเ่งแรวมันคือยากแท้มันคือสับสนแท้ย่านกดเข้าไปแล้วมันสิผิดย่านกดเข้าไปมันสิเกิดอีย่างขึ้นบ่เฟซเฮาสิเป็นอย่างบอถ้ากดผิดแมนบ่ถ้าเจ้าย่านสิ่งนี้อยู่ตุกตาสิบ,บอกว่าบ่ต้องย่านเพราะว่า Facebook ก็คือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่มีขึ้นมา เพื่อให้เขาไปเฮียนหู้เพื่อให้เขาไปลองกดเพื่อให้เขาไปลองยิงปุมีอย่างผิดบุมีอย่างถึกถ้าเขากดผิดพลาดไปแล้วเขาก็แทกย้อนกลับไอนั่นเองเนาะแต่สิ่งที่สองย่านย่านว่ากดไปแล้วมันผิดพลาดมาแล้วเหตุเขาสิไส้งานบ่ได้อีกเลยย่านว่ากดไปแล้วเผยแพรไปแล้ว เงินในบัญชีมันจะหายไปหมดเลยเพราะว่ามันเป็นธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับบัตร ATM ปลูกบัตร ATM ของเขาเข้าไปในบัญชีแต่สิบอกเจ้าว่าทีนี้ถ่ายเจ้าย่านมันมีวิธีแก้ค่ะมือนี้เจ้าไปเปิดบัญชีไปเห็ดบัตร a อ m เพื่อที่จะมายิงแอดขอที่หนึ่งเลยสิ่งที่เจ้าจะเห็ดสมมุดว่าเดือนนี้เจ้ามีงบยิง10,000บาทเจ้ากระเติมเงินไปเลย1 2 0 0 0บาทเหลือดีก็ขาดเจ้าเติมไปเลยซ้ำนั้นซ้ำที่เจ้าจะยิงเจ้าบ่ต้องเอาเงินเก็บที่เจ้ามีไปไว้ในบัญชีนั้้นนเเเอาางงิที่จจกลัะ ในเดือนนั้นงบที่เจ้าจะยิงในเดือนนั้นเอาไปใส่นั้นเอาใส่เพื่อเหลือหน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าเฟซบุ๊กมันเกินมานิดนิดหน่อยหน่อยเงินเฮาใส่จานวนเป๊ะเกินไปมันจะเ h i ุให้ติดข้างโฆษณาเนาะและกับว่ต้องย่านว่า Facebook จะกินเงินเจ้าเกินไปเลยแล้วกับว่ต้องย่านว่า Facebook จะกินเงินเฮาหลายกลัวจํานวนที่เฮายิงเพราะว่า Facebook เป็นโปรแกรมที่สลาดหลายข้าเจ้าบอกกินเงินเขาเกินเขายิงไปสมดหเข้าเจ้ากินเงินเฮาสานั้นข้อ3เลยคือยา อถปิดโฆษณาแมนบอกเจ้าย่านบอสิ่งนี้มีหลายคนย่านทุกแต่ละย่านคือกันแต่คําว่าปิดโฆษณาหน่มันโบแมนว่าอยู่ดีดีเฟซบุ๊กจะมาปิดเฮาโบแมนตัวเฮาโบได้มีกลุ่มเซียงเฮาโบได้เห็ดอีงอย่างผิดเกี่ยวกับกฎหมายสุมสนเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กจะโบมาปิดโฆษณาเฮาเด็ดขาดทัมืันนี้เฮาเห็ดอีกอย่างอยู่เขาขายเครื่องก๊อบแบตบอกหรือว่าเฮาแซ่ข่าวปลอมบอหรือว่าเฮาขายอาวุธบอถ้าเจ้ามีโอกาสเจ้าลองเข้าไปิึงกฎหมายเฟซบุ๊กนี้อย่างแดชที่ห้ามขายที่ห้ามเห็ดถ้าเจ้าหู้สิ่งนั้น เฟซบุนะ๊กจะบ่มีทางมาปิดเพจเจ้าแล้วก็เพจเจ้าจะบ่ปผิวเด็ดขาดแต่มีประสบการณ์เรื่องเพจผิวมาก่อนเพราะว่าตอนนั้นตาขา,นาขายมงเนาะขายมงแล้วมงอย่างมงขบแบนมงผิดลิขิตจริงนั่นเองที่อะไรเฟซบุ๊กมาปิดเพจทุกตาผิววิ่วไปเลยเนาะและสิ่งนั่นเองเห็ุใ้ทุกตามีประสบการณ์เกี่ยวกับ Facebook เฟซบุ๊กเกือบจะถูกด้านทั้งเพจผิวถึงปิดโฆษณาตุกตาเตยเป็นมาหมดแล้วตุกตาเลยหูทุกตาเลยเอามาบอกว่าหาเฮาสิถืกปิดมันย้อนอย่าง้วมันเป็นอย่างจริง ปิดทุกอย่างมันมีทีมาแล้วก็ทีไปถ้ามเมื่อนี้เขามั่นใจว่าเขาบ่าได้เห็ุอีอย่างผิดเขาบ่าได้มีอีกอย่างทีจะผิด ใน Facebook เฟซบุ๊กแน่นอนเขาไม่ต้องย่านลเลยเขาเรียนหู้เกี่ยวกับเฟซบุ๊กเรียนหู้เกี่ยวกับการยิงแอดเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดกับสิ่งที่เขาจะค้าขา,ขายกับกธุรกิจของเขาเ็ดให้ยอดขายของเขาเติบโตไปเรื่อยๆเขาบลหู้ว่าเขา,าสีเฮ็ดแบบไหนให้เพิ่มยอดขายนี่แหละตุ๊กตาสิบอกว่าเฟซบุ๊กแอดหรือยิงแอดที่เจ้าเคยได้ยินมาสิ่งนี้จะเห็ดให้เจ้าเพิ่มยอดขายเพิ่มยอดขายยังก้าวกระโดดเนาะหากว่าใัยที่มาคมหู้เลยสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพจมิสตุ๊กตาการตลาดอาาหร สำหรับคลิปนี้ตุ๊กตาลาไปก่อนสบายดี